ดาวในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับของปี 2567 นะครับดาวพระพฤหัสนะดาวพระเสาร์ดาวพระราหูอย่างเงี้ยนะครับดาวมฤตยูนะ ทำหน้าที่เป็นปกติแล้วนะครับก็คือเดินไปข้างหน้านะที่ผ่านมาของปี 2566 นะครับดาวหลายๆดวงเลยนะ จะเดินถอยหลังบ้างเดินมนบ้างนะครับเดินมนคือเดินงงๆอยู่กับที่นะเดินถอยหลังก็แบบไม่ได้ทำหน้าที่ที่ควรจะเป็นนะครับพอเข้าสู่ปีนี้นะครับดาวหลายๆดวงนะครับทำหน้าที่ตามแบบฉบับของเขาแล้วนะครับจะมีดาวดวงใดนะครับที่ทำให้ทุกๆคนร่ำรวยนะดาวดวงใดที่ทำให้ทุกคนก้าวหน้าบ้างนะครับมาลองรับชมรับฟังกันในคลิปครับ
ลัคนาราศีกรกฎนะครับในส่วนของปี 2567 นะครับเรียกได้ว่าอะไรหลายๆอย่างนะครับที่มันวุ่นวายในช่วงท้ายๆปีนะท้ายๆปีของ 2566 นะครับมันจะเริ่ม คลี่คลายนะครับเบาบางลงไปในหลายๆอย่างนะครับเช่นว่าอยู่ดีๆนะการงานก็เหมือน มีได้รับโปรเจกต์ใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยนะพอได้รับโปรเจกต์ใหม่เข้ามาปุ๊บเราก็ต้องลุยต้องแก้กันนิดหนึ่งนะสัก มกรากุมภานะครับหลังจากนั้นนะมันจะเริ่มเข้าที่เข้าทางใช่ไหมแล้วก็ สามารถดำเนินงานนั้นต่อไปได้เรื่อยๆนะครับอย่างคนไปสมัครงานใหม่ได้รับงานใหม่เข้ามาไงนะช่วงแรกๆก็ ทำโปรผ่านโปรไม้หลังนี้ก็ต้องผ่านโปรนะแต่จะไปผ่านสักช่วงกุมภาโน่นนะถือจะเป็นเรื่องดีนะครับเพราะในช่วงแรกๆมันจะขรุขระหน่อยนะขรุขระต่อเนื่องมาจากปี 2566 นั่นเองนะครับแต่มันจะถูกแก้ไขนะให้จากร้ายกลายเป็นดีนะครับทีนี้ดาวเนี่ยนะครับอย่างเคยมีปัญหากับทางด้านของบริวารบางทีบริวารไม่ได้ดั่งใจรับบริวารเข้ามามีปัญหานะ มันก็จะจบลงไปนะครับปัญหานี้มันก็จะค่อยๆถูกคลี่คลายออกไปนะครับถ้าปี 2567 นี้นะครับถ้าจะรับบริวารใหม่นะเข้ามาเนี่ยก็ถือว่าได้คนขยันนะได้คนเก่งนะครับได้คนขยันเข้ามานะแต่จะออกแนวอารมณ์ร้อนนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นคนที่สามารถมาช่วยเหลือนะหลายๆอย่างให้กับชาวกรกฎนั้น ได้เป็นอย่างดีนะครับ ดาวในลักษณะแบบนี้นะครับก็ต้องบอกว่าครึ่งปีแรกเนี่ยนะลัคนาราศีกรกฎนั้นค่อนข้างที่จะมีความโดดเด่นนะทางด้านของการงานเป็นอย่างมากนะครับจะได้รับการไว้วางใจนะครับได้รับความเชื่อใจนะจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับจนอุปสรรคต่างๆที่ผ่านมามันเป็นตัวสะท้อนว่าเรามีความสามารถจริงมีศักยภาพจริงนะครับผู้หลักผู้ใหญ่เลยจะมอบหมายนะ ตำแหน่งที่มันใหญ่ขึ้นนะครับให้กับชาวกรกฎ รวมถึงว่า ภาระ หน้าที่นะครับในการขับเคลื่อนในการบริหารงานต่างๆขององค์กรเนี่ยนะครับเอามาฝากไว้นะในมือของชาวกรกฎนี่แหละให้ได้ลุยให้ได้กระทำหลายๆอย่างนะครับให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะนั้นจะถือว่าจะมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าที่การงานนั้นเป็นอย่างมากทั้งนี้นี่นะครับก็เกิดมาจากทางด้านของดาวพระพฤหัสนะครับที่ยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับในภพเจ้าเรือนหน้าที่การงานนะให้กับชาวกรกฎนะครับตลอดทั้งเกือบเต็มครึ่งปีแรกเลยนะครับยังถือว่าเป็นดาวดีอยู่นะทีนี้ถ้าพอดาวพระพฤหัสย้ายเนี่ยนะครับ ก็ยังคงดีต่อเนื่องไงนะเพราะดาวพฤหัสยังคงมาเกื้อหนุนนะให้คุณในเรือนชะตาให้กับ ชาวกรกฎในทุกๆด้านในรอบๆด้านนะครับมันจังหวะของครึ่งปีแรกเนี่ยนะเป็นจังหวะที่อยากจะลุยอะไรที่เกี่ยวข้องกับการงานลุยได้เลยอยากจะมีโปรเจกต์ใหม่ทำได้เลยนะอยากจะสมัครงานใหม่เนี่ยนะครับก็สามารถนะสมัครได้งานที่ดีนะได้งานที่ถูกใจนะครับได้งานบริษัทที่มันใหญ่ขึ้นนะรวมถึงว่างานที่เกี่ยวข้องกับองค์กรต่างประเทศอย่างเงี้ยนะครับมีบริษัทเป็นบริษัทต่างชาตินะก็สามารถนะครับทำให้กับชาวกรกฎนั้นได้ประโยชน์นะครับเต็มๆจากการเดินดาวในลักษณะแบบนี้ ถึงแม้ว่านะครับงานมันจะโดดเด่นจะยิ่งใหญ่อย่างไรก็ตามนะครับจะมีความ เครียดนิดหนึ่งนะครับที่จะมีเข้ามาหน่อยนะเพราะว่างานเนี่ยมันไม่ใช่ในภพตำแหน่งที่จะให้คุณ 100% เต็มไงถูกไหมคนทำงานมันก็เหนื่อยอ่ะนะเพราะฉะนั้นมันจะมีจังหวะความเครียดนะครับเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะ ตลอดทั้งปี 2567 เลยนะครับแต่มันจะ หนักหน่อยนะในส่วนของช่วงจังหวะเปลี่ยนถ่ายนะก็คือว่าครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับเพราะว่าได้งานใหญ่ได้โปรเจกต์ใหญ่เข้ามาไงนะก็จะประมาณนี้นะครับทีนี้มาดูนะดาวอื่นๆนะในส่วนของครึ่งปีแรกนะครับก็จะมีทางด้านของ ดาวที่ ถ้าเราอยากจะได้เหมือนพองานมันสำเร็จดีแล้วใช่ไหมเงินมันฟูขึ้นมานะพอเงินมันฟูขึ้นมาเนี่ยเราก็อยากจะมีในส่วนของแบบความมั่นคงในชะตาชีวิตความสะดวกสบายนะในชะตาชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับความมั่นคงเนี่ยเช่นว่าบ้านมันเก่า เราก็อยากทำบ้านใหม่ตกแต่งบ้านใหม่ทำสีใหม่นะทำแล้วดีไหมทำแล้วดีทำแล้วเฮงนะถ้ากับปี67เนี่ยจะเฮงทั้งปีเลยนะถ้าใครแก้จุดส่วนที่เสียอะไรเงี้ยนะออกไปนะครับ อยากจะซื้อรถใหม่อยากจะซื้อของขวัญให้ตัวเองเงี้ยนะครับก็มีเงินเนี่ย มีเงินซื้อนะครับมีเงินให้ของขวัญนะดาวให้ของขวัญตัวเองเข้ามาแบบนี้ไงนะครับก็ถือว่า เป็นเรื่องดีบางคนซื้อไปก่อนแล้วนะตั้งแต่ช่วงปลายปี66อย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่ายังมีเกณฑ์ดีอยู่นะดาวมันยังไม่หมดเกณฑ์นะครับมันก็จะมาส่งผลส่งคุณนะให้กับดวงชะตาได้นะครับเพราะฉะนั้นใครอยากได้บ้านได้รถสวยๆงามๆของมีค่าของตกแต่งนะก็สามารถนะครับยังมีเข้ามาในช่วงของครึ่งปีแรกนั่นเองนะครับความ โชคดีต่างๆนะครับ มันก็ยัง มาพร้อมกับสิ่งที่จะต้องน่าระมัดระวังตัวนิดหนึ่งนะครับส่วนครึ่งปีแรกนะก็คือเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเพราะว่า โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันจะมาส่วนนี้แหละนะหนักๆหน่อยก็ครึ่งปีแรกเพราะมันจะมาต่อเนื่องจากปี66อย่างบางคนไม่เคยป่วยไม่เคยติดเชื้อโรคไม่เคยติดเชื้อภัยอยู่ดีก็ป่วยขึ้นมานะครับครึ่งปีแรกยังคงมีนะตัวนี้เป็นตัวเตือนให้ระมัดระวังนะสำหรับกรกฎนะครับแต่ยังคงมีเข้ามาอยู่ในช่วงจังหวะหนึ่งพอไปท้ายๆแล้วนะครับในท้ายๆของครึ่งปีแรกพอเข้าสู่พฤษภา อะไรมิถุนาไปแล้วเนี่ยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บโรคที่มันหาสาเหตุไม่เจอโรคลึกลับอะไรต่างๆนะครับมันก็จะจบลงไปมันก็จะเบาลงไปแล้วคราวนี้หาสาเหตุเจอแล้วถึงบางอ้อแล้วอ๋อนั่นนี่นู่นนะไม่ใช่เรื่องที่น่างมงายนะเขาเรียกว่าบางทีไปตรวจช่วงแรกๆดาวมันบัง ดำส่งผลให้บังเอาไว้นะมองอะไรไม่เห็นนะแต่พอต่อไปเนี่ยเริ่มหาสาเหตุเจอรักษาหายรักษาทันอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพต่างๆมันก็จะเริ่มฟื้นฟูเข้ามาจากการได้พบแพทย์ได้การหันกลับมาดูแลตัวเองอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในส่วนนี้แหละนะครับให้กับชาวกรกฎ มาดูในส่วนของ ความโชคดี การมีโชคลาภอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับ เขาเรียกว่า มันจะไม่มาแบบเต็มๆอ่ะนะเขาเรียกปรบมือข้างเดียวไม่ดัง จึงเป็นส่วนที่เขาเรียกว่าบุญมีแต่กรรมบังนิดนึงนะโชคลาภในส่วนของครึ่งปีแรกเนี่ยเราจะต้องเหมือนไปทำบุญเพิ่มอ่ะ นะครับไหว้พระทำบุญนะตามหลักพระศาสนานะตักบาตรอย่างเงี้ยนะครับตักบาตรอยู่เรื่อยๆนะชาวกรกฎนะครับก็จะช่วยให้ มีบุญนะหนุนดวงทำให้เกิดโชคลาภใหญ่นะครับกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของตัวเราได้นะครับ ความรักอะไรต่างๆนะครับก็จะ สำหรับคนที่ โสดอยู่เนี่ยนะก็จะมีแบบว่าบังเอิญเข้ามาบ้าง นะมีผ่านๆเข้ามาบ้างนะครับ ครึ่งปีแรกนี่แหละนะไม่ต้องไปรอไกลนะครับครึ่งปีแรกนี่แหละนะอยู่ที่ว่าเราจะเปิดใจรับหรือไม่เปิดใจรับเพราะฉะนั้นคนโสดมีเกณฑ์พบคู่นะมันเป็นช่วงจังหวะสั้นๆนะไม่ได้เต็มครึ่งปีแรกนะครับมีเกณฑ์พบคู่เข้ามานะครับคนที่มีครอบครัวแล้วนะมีคู่ครองแล้วเนี่ยนะครับก็จะถือว่ามันเริ่มหมดปัญหาแล้วนะเริ่มหมดปัญหาที่จะต้องมาทะเลาะกันที่ต้องมาแบบ ไม่เข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นนะเป็นช่วงจังหวะที่ไปท่องเที่ยวด้วยกันดีนะอาจจะได้พบเจอความรักความรักจะได้สดใสสดชื่นนะความรักที่ดีมันก็จะหวนกลับเข้ามาใครเคยทะเลาะใครเคยงอนกันไปเนี่ยนะครับก็เป็นช่วงง้องอนนะก็จะได้พบความรักที่ดีนะสุขภาพนะครับของคนในครอบครัวนะก็ต้องบอกว่า จะต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครึ่งปีแรกเนี่ยแต่มันไม่ได้ยาวไปเต็มๆหรอกส่วนหลักๆเนี่ยก็จะมองว่าประมาณสักมกรากุมภานะดังนั้นเวลาไปท่องเที่ยวกับที่บ้านกับคนในครอบครัวเงี้ยนะครับก็ต้องคอยดูแลสุขภาพเขาด้วยนะครับ รวมถึงว่าถ้าบางทีเราไปเที่ยวเนี่ยให้ผู้หลักผู้ใหญ่นะดูแลบ้านให้นะบางทีพ่อแม่ไม่อยากไปอยากอยู่บ้านอะไรเงี้ยนะครับ ก็มองว่าอาจจะต้องหาอุปกรณ์ safe นะครับหรือว่า เวลาตั้งแผน2อ่ะถ้ามีเหตุฉุกเฉินอะไรเอาไว้นะต้องทำยังไงต้องทำยังไงเนี่ยนะครับอาจจะได้เอาไว้เพื่อความปลอดภัยของสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยครับ
ขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทุกๆพระองค์รวมถึงเทวดาประจำนพเคราะห์ดลบันดาลให้กับทุกๆลัคนาราศีประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองมีแต่ความร่ำรวยตลอดทั้งปี 2567 ครับ